เก่งแล้ววาดเยอะๆลูกเดี๋ยวเก่งเนาะ
ที่ชอบแนวไหนที่มาบอกอาจารย์ปู่ครับ
ปลายึกยักไปหมดเลย
นี่ก็สวยแล้ว
อันนี้อะไรครับ
อาจารย์ครับทำไม ต้องลงด้วยแรงเงาด้วย
แรงเงาก็ต้อง วาดนะแรงเงาถ้าไม่วาดแรงเงาแล้ว อีกหน่อยเราโตขึ้นมาเราก็ไม่เก่ง แรงเงาต้องเยอะๆโตมามันจะเก่งขึ้นตอนนี้ไม่ต้องแรงเงามากเดี๋ยวโตอีกนิดเดียวค่อยแรงเงา แรงเงาเสร็จเรียบร้อย สีของเราที่เอาไปลงอ่ะมันจะเก่งขึ้น ตอนนี้เล่นสีไปเรื่อยๆก่อนลูกเขียนไปเรื่อยๆตามใจเราชอบ วาดไปเรื่อยๆพอเราโตขึ้นอีกนิดสักขนาดนี้เนี่ย เราก็เริ่มแรงเงาแล้ว แรงเงาเพื่อ ให้รู้ว่า เนี่ย เวลามันกลมมันต้องทำยังไงเนี่ยเวลาแรงเงาเนี่ย เราจะรู้ว่า ภาษาศิลปะเขาเรียก ปริมาตรนะปริมาตรก็คือแสงเงา ความนูนความต่ำความสูงน้ำหนักลึกตื้นหนาบาง เข้าใจไหมอันนั้นเราต้องเรียนนะเวลาโตขึ้นเราจะเรียนเสร็จเรียบร้อยพอเรากลับมาวาดสีอีกทีเราจะวาดสีได้ดีกว่า นะดังนั้นต้องเรียนเป็นขั้นตอนนะลูกนะ ตอนนี้ก็เขียนไปเลยเขียนอะไรก็ได้ตามใจชอบนะ เขียนไปก่อนให้ชอบให้ชอบให้สนุก แล้วหลังจากนั้นเราก็ให้ฝึกเขาเรียกว่าทักษะ ทักษะก็คือหมายว่าฝีมือ นะฝีมือนั้นต้องเด็กโตขนาดนี้แล้วต้องฝึกฝีมือนะโตขึ้นอีกนะตอนนี้ไม่ต้องนะลูกนะ ใส่สีไปสนุกสนุกไป อยากใส่อย่างนี้ก็ได้ยังไงก็ได้ตามใจ เนาะ แต่ต้องวาดเยอะๆไว้นะลูกนะ
เยอะ
นี่ตอนเด็กๆนะ
ครับ
นี่เด็กๆตอนเล็กๆนะ ที่เรียนกับ
เป็นกับคุณหนึ่งค่ะ
คุณหนึ่งมากี่วันกี่ครั้งละ
เป็นปีแล้วค่ะ
อ๋อเป็นปีแล้วนะ
ค่ะตั้งแต่เด็กน้อยแล้วค่ะ
ดี โอ้ดีดีดี
อายุ6 ขวบ
ฮะ
อายุ6 ขวบ
ตอน 6 ขวบ ตอนนี้6 ขวบโอ้6 ขวบยังต้องวาดอีกเยอะเนาะ
อื ม ขอบคุณค่ะ
วาดเยอะๆเดี๋ยวก็เก่งไงลูก นะพี่ภูผา6 ขวบก็เนี่ยพอๆกับหนูเนี่ย
ไม่
พี่ภูผาเดี๋ยวนี้เก่งมาก แกนี่ ไอ้เหี้ย ต่อยพ่อแม่กูกูจะไม่สนเลยถ้ากูจะคุยกับเด็กอ่ะกูบอกให้พ่อแม่กูรอ
โอ
นะ
้
เข้าใจไหมลูกกูไม่ได้ดุนะ
ขอบคุณครับ
กูไม่ได้ดุ
ขอบคุณครับ
กูพูดความถูกต้องนะลูกนะ
ขอบคุณครับ งี้